ป่ะ ยังไงยังไงเนี่ย ฉันก็จะไม่คืนบริษัทให้แกนะเว้ย แล้วฉันก็ไม่เอาบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ที่แกจะเปิดใหม่ให้ฉันด้วย ฉันไม่เอา
งั้นก็ถือว่าฉันไม่ได้พูดอะไร แล้วแกกับฉัน ก็ยังคงต้องทำสงครามกันต่อไป
แต่สงครามครั้งนี้คงไม่ยืดเยื้อ เพราะเฮียกำลังจะแพ้
ไอ้หมารับใช้
งั้นอัวขอเชิญเฮียไปดูอะไรหน่อย เชิญ
ไป ตามไปดีกว่า
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ใจเย็นๆสิ เฮ้ย
อ่ะหวด ไป
แย่แล้ว
เอายังไงกันดีอะ
รอดูไปก่อน
แกคิดว่าแกจะตีท้ายครัวฉันได้เหรอ นี่ดีนะว่าลูกชายฉันมันฉลาด เลยรู้เท่าทันแก
พวกขอโทษ แกจะเอาอยัางไง
ลูกกุญแจ
ไม่บอกก็ไม่เป็นไร งั้นไอ้นี่ก่อน
ฉันจะให้โอกาสแกถ่ายชีวิตมัน แลกกับกุญแจ
เดี๋ยว กุญแจอยู่นี่
โอลิฟ
คุณพ่อ ปล่อยทุกคน แล้วฉันจะให้กุญแจ
เอากุญแจมานี่
ไม่ ปล่อยทุกคนก่อนสิ
ผมมาสายเป็นไปหรือเปล่า
ไม่สายแล้วครับผู้การ
ผมว่าท่านปล่อยตัวคนดีกว่า เพราะท่านก็รู้ว่ามันผิดกฎหมาย ผมไม่อยากจะดำเนินคดีกับท่าน <laughs> เราเป็นคนกันเอง ผมหวังว่าท่านคงเข้าใจ
แต่ไอ้สองคนเนี่ย มันบุกที่บ้านผม ผมมีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
งั้นก็ยิ่งดี ผมจะได้ควบคุมมันไปดำเนินคดีแถวตัวมา
ครับ
วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ฉันจะทวงบริษัทฉันคืนแน่ ๆ ส่วนแกกับลูกชายแกเนี่ย กรรมกำลังตามทันแล้ว
ฉันจะรอนะ อย่าเก่งแต่ปาก
ผู้การครับ ผมกลับได้แล้วใช่ไหมครับ
เชิญครับ
แผ่นดินจะสูงถ้ารวมกัน จับมือฝ่าฟันอย่าหวั่นไหวสัญญาด้วยใจจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ถ้ามันคุ้มก็น่าลองถ้าอยากได้ของ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ.